โฉมหน้าอีฟ พุทธิดาทายาทเพียงคนเดียวอาต้อยเศรษฐากับอาเปี๊ยกอรัญญา ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจสำหรับการจากไปของอาต้อยเศรษฐาสิริฉายาอดีตนักร้องนำวง The Impossible หลังรักษาโรคมะเร็งปอดมานานกว่า 3 ปีโดยต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้งกระทั่งมาเสียชีวิต โดยทางด้านอีฟพุทธิดาลูกสาวอาต้อยเศรษฐาได้ออกมาโพสต์รูปภาพท้องฟ้าพร้อมกับได้ระบุข้อความเพียงสั้นๆเอาไว้ว่า 4.42 ด้านคนบันเทิงแห่เข้ามาแสดงความอาลัยต่อการจากไปของอาต้อยเศรษฐากันอย่างมากมาย ด้านชีวิตครอบครัวอาต้อยเศรษฐาได้พบรักกลางกองถ่ายละครกับอดีตนางเอกดังอย่างอาเปี๊ยกอรัญญานามวงศ์ จนได้แต่งงานและมีลูกสาวด้วยกันเพียงหนึ่งคนคืออีฟพุทธิดาซึ่งต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาที่ป่วย อาต้อยเศรษฐาก็มีครอบครัวที่ช่วยกันดูแลเป็นอย่างดีโดยเฉพาะลูกสาวเพียงคนเดียวอีฟพุทธิดา ที่คอยดูแลคุณพ่ออยู่ไม่ห่างอีกด้วย